ไว้ดิ
ว่าอย่าบ่
พี่น้องเอ้ยมากินปลานำกันเด้อ
แซ่บๆพ่อพ่อ
กีบเพีย
โอเค
พี่น้องเด้อเด้อ
กีบเพีย
นี่แจ่วนี่แจ่ว
มันบ่ขมจะดีนะมันอยู่ซื่อๆ
ซอยดิบได้นี่ซอยดิบได้นี่มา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 กินนำกันมามา
อืม
มาเด้อมาเด้อ
กีข้าวได้
โอ้ยมาเด้อมาเด้อเด้อ
ขึ้นมาเทิงเด้อมึงเด้อใหญ่ๆไปห่าง
มาแน่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่เขาว่ามาเพียได้นี่เขาว่ามาเพียได้นี่มาเด้อมาเด้อเออมาเพียได้นี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินกันเด้อนี่เด้อโอ้แซ่บได้นี่
โอ้ยบ่แซ่บหรอกขมลำ
นี่ต้มได้ต้มได้มาเด้อมาเด้อนั่นเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อกำลังสิลงมือได้นี่มามามาหลายคนได้นี่ญาติพี่น้องมามามา
มาคุยบ่ไร
มาเด้อมาเด้อมาเด้อหลายคนได้นี่
ไว้บ่หลายหรอก
ไปเออ
นี่นะ
บวกกัน
มาเด้อมาเด้อ
อ่ะบวงบวงพี่น้องพี่
บวงบ่หันบวงบ่โอ้ยหลายสดเดียวบวงบ่โอ้ย
หลายสง
โอ้ยนี่ไม่
มาแล้วบวงโอ้ย
โอ้ยยินนี่ก็หน่อย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โทรหาไปวะ
นั่งแท้บัดนี้อีลุมเริ่มเด้อ
ไป
หืม
ไป
ไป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 
ยิงก่อนยิงก่อน
พี่น้ำบ่
นี่เด้อนี่เด้อรอมึงเลย
โทรหาไปวะ
เด้ถอย
เด้อเด้อเด้อ
ไปยังหลายต่อยอ่ะ
โทรหาไป
นี่น้ำบักเกียนนี่ด้วย
โอ้ยพยานหอยถามหา
มาถ้วยนะ
เพื่อให้
มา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  กำลังลงมือได้นี่
มือเดียววะ
อืม
เห็นดีเห็นดี
สบายดีสบาย
เอากินเมื่อกี้เนี่ย
บ่เห็น
บ้านโทรหาไปวะ
โอ้ยเด็ก
โทรหายังวะ
กูบ่
กินกิน
บ่
สบายดีสบายดี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเกี่ยมกันเด้อ
มึงน่ะเด็กไอ้ดอนน่ะ
ก็กินกินสองจอกสองเป็นเกลือจี
กิน
ไปพี่บ่น้ำไม่ได้
เด็กไอ้ดอน
บักเกียย้ำมือนะบักเกีย
น้ำได้อะไรกัน
หอมหอม
มืออาเด้อ
เออเขาจิ้มตั้งหา
พี่นะบางเดือนพี่มันเย็นพี่พี่
อืมเด็กไอ้ดอน
พี่มันเที่ยง
บวงคัดแนวได้เด็กไอ้ดอนโอ้
มาเด้อมาเด้อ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 โอ้ขาไก่
ตายซะ
ว้ายน้ำประตกก็จะบ่ห่อนแต่นี้เอาเกลือมาใส่อีกเรื่องมันบ่จะก้อนน่ะเขาว่า
มือพ่อแล้ว
มาเด้อเด้อ
มาตะกอน
ปลาร้อนได้
ตีมาเด้อมาตะกอนเด้อ
ว่าขี้ขางนี่เพื่อนว่าโทรมา
ว่าเจ้าใครที่จะยืนมาคอยช่างเขา
เขากินเรากินน้ำ
เขาเลือกเขา
ว้า
ขาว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 
เมื่อเด้อ
โอ้ยหลายตัวเด็กเขา
ขาขาแล้วพ่อเนี่ยขา
มือที่สองไง
คอยบ่ตะเจียนแต่น้ำผสมเด้อ
ใช้บ่วงอ่ะ
เอามาเนี่ยมักเพียบนัวมา
เป็นนัวได้ใส่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
เอาทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยเขาไฟ
เขาบ่ได้ปรุงไหนมอบให้ให้น้อง
ผ่านเนาะ
เอาไปโรดเพิ่นนี่
กินเด้อกินเด้อมาเด้อ
บ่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 มีบ่มีเอาไปเบิด
ไม่กิน
ไปเบิด
หน้าทุกอย่างใส่เขาเนี่ยสะอาด
โอ้ต้องพากว่าอย่างเนาะโอ้ขอบใจได้ไหม
นี่พักเอาเบิ่งเอาจะปรุงเบิ่งตัวไหน
เขาจะยกมาบ่
ปลากระดาวเด้อไปนอนเด้อ
ຊອຍອັນນີ້
นี่เขาเขาพี่พี่
ไม่ได้จะยอมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าง
ตัวไตแล้วตัวเนื้อใส่เดี๋ยวด้วย
พี่ตัวบัวบ่ได้สีที่แม่
ถุงยางบักตู้
ไม่เดียวบ่เป็น
จะไปซื้อมาแล้วเหมือน
ผู้เดียวผู้เดียว
ไม่ได้
บ่ซอยเนาะเลย
บ่เก็บเอาดอกพวกหอม
ตัวนี้ผู้เดียว
ได้วะ
เขาสู้ให้ใจเห็น
แกมาล้วนบ่
เออเรื่องเรื่อง
โอ้ยกับพาให้แน่พักสู้นะ
อ่าเอาไปพายเลยเดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อ
พี่น้องนี่มันก็ยังไม่สูงไม่
สีนขาวๆเลยนี่
กาดนะ
มามามา
ไม่มาพี่ใหญ่
โอ้ยตัวมาเพีย
มาเพียป่าไอ้นี่เคยกินบ่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
มันจะบอกกินมะขามพานุ่งเท่าเท่าเนาะ
โอ้ยบอกพาเว้ยจะไม่เห็นจักกันหรอกเนาะเออเอากันด้วยจักจอกเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออ
ไลฟ์สดได้นี่
ไม่ได้มา
นี่นะมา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 กินน้ำกันนี่
บ่มาหรอกมันยาก
บอกพาเว้ยน้ำลายเลยเสือสวยเว้ยโอ้ย
บ่ขี้ขางเลย
โอ้ยเท่าโอ้ยมาจากกอไปกอกันเว้ยโอ้สดจังกับหมูเนาะ
ต้องข้ามน้ำประตูมันแล้ว
เห็นไหม
น้ำกินเขาปลาหมูสวมห้ำ
โทรหาไปปะข่าวว่ากูข่าวโทรศัพท์เลยที่ว่า
เจ้าน่ะอยู่เฉยกินอย่างเดียว
สุภาพเลยถ้าอยากกินก็กินเด้อ
แพ้ผักหมู
แม่แม่มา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 
แพ้ผักหมูมัน
ได้พักหัวหมู
เนี่ยเสียน้ำมั้ง
ไหวคือกันเนาะ
เสียใจดีเนี่ยมาจากแจกกลุ่มเนี่ย
พาน
กบมันเด้อได้
ไปไปโทรมา
ก็สดเนาะโอ้เดี๋ยว
กูไม่คนบ่
เอาของโลกเกลือเฮาก็อีโอ๊ตมากัน
มันบ่เจ้าว่าฝนหรอวะ
เดี๋ยวบ่สมคือเผ็ดนะ
โอ้ แล้วก็รู้หนักเลย
มันเผ็ดไร
ขั้นว่าขั้นว่าสิเติมน้ำฮะ
เผ็ดโพด
เลือซ่าเด้อนี่เด้อซ่าทายหน่อยดิ
ซาบ่ซาบ่
ซ่า
เนื้อซ่า
โอ้ซ่าซ่า
สู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่า
ซ่าก็บ่มันแสบ
ไม่มาซ่าเด้อซ่าพอผมเลย
ซ่าซ่า
ซ่าพอผมอีก
ผมหน่อยฮะ
ซ่าแต่ว่าโอ้ยโอ้ยมันไม่งานมาว่าเลย
โอ้ยซ่าบ่มีไปก็สร้างต่อ
ตีก็ต้องว่าถ้าเขาตีนะว่าตีก็ไม่ตีด้วย
ตีบ่ก่อน
ตีด้วย
ยัง
ตีก็ใส่เจ้าเนี่ยด้วย
จะเรียนท่านก็บอกเขาถามเจ้าฮะ
ไปเรียน
ซอยปลาเด้อซอยปลาเด้อโอ้คำใหญ่
ดูคำใหญ่
โอ้ผมมาตัวนี้สิเนี่ยผมมาตัวนี้มาตัวใส่
ตีกันนั่งกัน
แม่งเขาว่าเนี่ย
นี่มึงนี่
ได้แล้วอยู่ว่าเขาบังหอมปวนบดนะ
กูได้กูหาอยู่
หลายคนได้
มันนัวบ่
ญาติพี่น้อง
ก็จะกี่มาใส่
กันเด้อ มามามา มากำลังลงมือได้นี่มาเยี่ยมกัน
มือเดียวแปดมือเดียว
มือนี่กูนี่บอก
ไม่เยอะ
โอ้ตัวนั้นแล้วคมมันดำอ่ะ
มาเพียป่าขึ้นนะขายอยู่ดี
พอตักก่อนพอตักก่อน
สุดสีมือเลยว่ะ
ขักบ่ผมว่าไอ้นี่บ่คำใหญ่หรอ
โอ้ย
มึงบ่ได้
คือคำใหญ่เลยโอ้ย
จมจม
จ้องอยู่หมอมันเนาะ
เออจมไป
เขาว่าอยากให้แซ่บต้องใส่ถ้วยเขาว่า
บวงไงน่ะ
เดินมาเลยคำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลยมามามา
เด้เลยมาแล้วมาอันนี้อยู่ในหมอ
โอ้ยบ่สูงเลย
โอ้ยอันนั้นมันจองอันนั้นบ่แม่น
บ่กินนั่นมันแห้งมันแห้ง
ยับเขาที่ยับเขายับเขายับเขามาอีกหน่อยนึงเออเสียนเสียนก็เอิ้น
ว่ายับเขา
อืม
ย้ำออกดิ
มึงงานยับ
โอ้ก็ต้องก็ให้ยับเขา
เรียกไอ้ดอกใกล้ศอกกูแล้วก็จะกูตีแล้ว
เดี๋ยวปลาหลายเด้อมากินนำกันเด้อ
ซ่านี่ใส่
แกถึงมาได้
โอ้ตาย
ซ่าน่ะเห็นหมอกกูใส่น่ะ
สูตรซ่าสูตรซ่าอันบ่
เนี่ยบ่ได้เป็นไปบ่ได้เนาะมากินน้ำกันเด้อพุ่น
กินจะได้แล้วอยากอยู่ข้างนอกก็บ่ได้กินน้ำดอก
มายังยังบ่
เอิ้นไปบ่มันคือเนาะ
กินแล้วบ่มี
เอาบักกินได้ดิ
ปลาต้มบ่มีดอกมึงสดสดปลาต้ม
ปลาบ่ได้ซื้อบ่แซ่บเนาะ
บ่มีกินนี่บ่กินบ่ได้ได้อยากให้สดปลาต้มหีแม่นี่
เด้อนี่คำใหญ่ๆมันเด้นี่เออคำใหญ่ๆโอ้คักดิซอยดิบเด้อนี่
บ่ไปนะตาม เออมึงตายก็สิว่าคอมมินมา
มึงตายเลยผมว่าตายง่ายเว้ย
เขาจะตายตายไปเด้อ กบาลก็รับใส่ศาสตร์ก่อน
เสียก็นู้นบ่ไปวงของบ่ตายแล้วข่อย
มา
เดี๋ยวมึง
บ่ตายแล้วเว้ย
บ่ต่อ
ตามตายก็ตามนะบ่พักเกิดก่อนข่อยเอาไปเอาไปอยู่ไปเนี่ย
นี่มาเพียนี่
ตายก่อน
มาเพียป่าเนี่ยโอ้ไฮดีตัวนี้เออไฮดีนี่เห็นบ่
ตายคือปันเนาะ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
รอบน้ำมันคือ
มาเพียป่านี่
ของแท้เลย
มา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 นี่ต้มนี่
ไอ้ต้ม
มามามานี่ต้ม
โอ้ต้มใส่ซ่าบ่บัก
เออ
เอาซ่าใส่เด้อโอ้ยซ่าใส่จะบ่มันอร่อยเบิ่งโอ้ยซ่าหั่นเนี่ยตาย
มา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 
สีขาว
โอ้
เตรียมกันเด้อ
ซ่า
สูตรซาสูตรซาแล้วนะ
ตัวตัว
แต่ก็กินแล้วบ่สวยเนาะ
ตายเฮ็ดแจ่วเผ็ดโอ้ย
เดี๋ยวนั้น
แต่ว่าอันที่กินน้ำบ่ไหล
ไปเด้อว่าเผ็ดบ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจัง
แล้วพระ
บ่แม่นเพิ่นเว้านะว่ามีมีน้อยหนึ่งนะ
เป็นบ้านอะโล
บ่แสบดิ้น
โอ้ย
ด้วยกันเนี่ย
แต่เดี๋ยวก็ยองๆมาเสีย
เดี๋ยวดีแน่ในดวงดีได้เนาะ
อันนี้
ว้าย
ขาวเลย
อย่าบอกแห้งกันที
โทรว่าว่าสีขาวสีขาวสีขาว
กินในกล้องไว้เนื้อกระดูกมันเนาะ
ว่าสิจะได้เนาะ
ให้หมู
ไว้น้องหมู
เนี่ยมาได้
ให้น้องหมูเหรอ
ไอ้น้องหมู
น่าเถอะเว้ย
เอาครูมาทางแล้วนะ
มาหาคือเนาะ
กล้องไว้ห้านั่นแล้ว
มาแน่สิ
กินปลาแล้วพี่น้อง
แน่ร้านสาวมานำดิไปเรียก
ยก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 เออ
ขอเลย
เพราะว่าพาจนนี้มันจึงเขานอนจนนี้ว่าคันพาเขามาจักสองสามเทื่อเนี่ยคนเรียกว่าบวนเท่านั้นดอก
เพราะว่ากินดีก็อยู่เฮือนน่ะ
เอา
แม่นแหละ
บ่กินก็ย่องไป
แม่หิว
อีหลีบ่แม่นหิว
นานๆมากินเทื่อนึงเนาะมันก็สร้างบรรยากาศ
อืม
จะหิวหน่อยจะก็กิน
บ่แม่
บ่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 
บ่มากินต่างกันไหนแซ่บต่างกัน
เฮือนแม่
เออ
นี่แหละประหยัดดี
เป็นแท้ไหนเอาขึ้นมาเฮือนแม่
แม่คือว่าน้ำบ่
จำพิธาเนาะเสียวเนาะ
อืม
น้ำมิตรทานี่
เห็นอืม
ปลาใหญ่ก็ตามกินบ่แซ่บหรอก
อีแพนเค้กว่าข่อยขอซอยเองดูอยู่ทึกพุ่นก็ดูอีก ນຸ່ງແຕ່ສະເໜບ
ນີ້ນະ ທ່າຂ້ອຍນັ້ນເລື່ອໜ້ອຍດຽວ
ตามมาใช่ปะ
พอก็ใส่เด้อ นุ่งตาเด็กกับป้านุ่งเลย
กินน้องกิน
เราบ่ได้ไป
มันอยาก ฮะ
เราบ่ได้
เหมือนเราใบของมีเลย
ฟ้า
เรือปลา
ปิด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 ไม่กิน
ตายเขาเป็นทีเนาะตาย
รอบอยู่
เขาก็ไผ่
ให้มันรอบนะ
เ
เพื่อเพื่อบักเกียเพื่อกูเดียว
นี่ผม
บ่จ้าเลยโอ้เหลือไว้
บักเด็กว่าใส่ลุงผักน่ะนะบักเด็กว่า ลุงผักหันอ่านสิบ่รอดแล้วลุงผักหัน
มาว่าก็ตายบ่เสีย
ลุงจากหันสิบ่รอดแล้วมันว่า เมาอ่อนทางจงสิบ่อยู่มันว่า
ผมน้ำตาพี่เด้อ
มันว่า
เพื่อมาหามาเนี่ย
หลานกับลุงเนี่ยเพิ่นว่า
เออเดี๋ยว
กูบ่
ผูกก่อนผูกก่อน
บ่บ่บ่
บ่ไอ้น้ำกันไหนบ่
น้ำกัน
บ่ไอ้เบ็ดกับน้ำกัน จะกินสามเทื่อแบบส่วนน้ำประตบ
มาว่าเขาจะถอกใส่
แม่นครับ เขาเอาถูกต้อง
นี่มาเอาดิ
ไปหา
บางอย่างเอ้ยสุดยอดเลยมาพี่อาจารย์
ใช่เอาบ่วงไว้
คอยให้คอมเมนต์นะ
ไข่นี้
โอ้ยครับครับครับโอ้ตัวนี้มันตัดดี
ให้คอมเมนต์โลด
มาเพียเขาเด้อ
มาเสียไข่เยอะ
บ้าก็ว่าสินงัวยังบ่ทันนะ
แมนขอกว่าคือกันนี่ สินงัวสินควายบ่ทันเนาะความแสบไหม
ความแซ่บไหม
อืม
ว้าย
หายังไงจะปะ
โอ้สูอีอยู่กันบ่ได้หรอก
บ่ลอง กินได้อย่างเดียวนี่แล้ว เลย
มาเริ่มมาเริ่มพี่น้อง
เอ้ยไปตามมาเปิดไหม
ว่ามาบอกหา
มา
กินนำกันเด้อ
เอาตัวเปิดไหมเอาตัวเปิดไหมเอาเปิด
เว้ยเรากู
อยู่เราตามจะมีวัตถุอ่ะ
โอ้ยมาบอกทาน
ตู้เสื้อพยาบาลฮะตู้เสื้อผ้าฮะ
กินข้าวบ่ลูกเอ้ย
ทานเตะแกด้วย
ตายอื่นลูกอ่ะ
บ่าว
มันบ่าว
บ่ได้เสียว
เจ้าลุงเจ้าบ่าวมันบ่
บ่เพิ่นเมื่อน้องข่อยเด้เอิ้นบ่าว
บ่น่าเกลียดเลย
ลุงลุงบ่าวแม่
ทาน
สายเจ้าเอิ้นลุงแหละ
ลุงลุง
เด้อ
ไปไปอยู่
ทำยังไงนะ
คันเจ้าเมา คันเจ้าเมาเอิ้นเชียว
ที่บ้านตู้อยู่ก็ดูเบิดดู
ก็เอิ้นน้ำเมียเอิ้นน้ำเมีย
จับกระยาไปจับบ่
อืม
จับยังจับยัง
เอิ้น
นี่มาว่าสอน
เอิ้นลุงเบิดสายเฮา
เรื่องของยาลูกหลาน
บ่เมาได้เปลี่ยนต่าง
ลุงลุงบ้า
เจ้าผู้เดียวแล้วมามื้อนี้ได้
มาที่บ่ที่
สายทางเมียข่อย
ไอ้เพียลุง
มาบ่
เอิ้นบ่าวเพิ่น
เจ้าเฮียตุ้ยนะกลัวบาดเดียวบ่เอาเฮียบ่เกียดเอาเฮียตุ้ยด้วย
ว่าแห้งดีกว่าด้วยบางนาก็ข่อยบ่
ขออยากจำกล้วยถึงเฮียสวยด้วยตีกันด้วย
ตะเกียด เกิดเกิดก็ชนะบ่วะ
นะ
บ่ข่อยก็ลุง
มาเด้อมาเด้อ
ยาเที่ยวไม่อายว่า
จะเจ้าก็สิวะ นี่น่ะยากก็ได้
ขากมึงก็จักว่าขากมึง
ยากจะบ้าง
เสียตายซะลูกหลานเลยมันจะว่าเนาะ
แม่นบ่
อยากบ้าเลย
แล้วจะเตะแต่ตาบอด
อย่ามาจะลงดวง
เตะถิ่มมันจะว่าเอาจะตีเอาจะแล้วมาเปิดเพลงเลยมึง
เอายังมาเปิด
น่า
มันน่ะพออาดเพลงเปิดให้เปล่าพระทูเนาะ
โอ้ยปากมันดับเลยเนาะ
เขามอนเท่กินแล้วก็เท่ไป
โอ้ยมา
ถ้าข้าบ้านเปิดเลย
แจ่วแซ่บเลย
เอายังมาเปิด
ขากเปิดแต่เห็นแม่มาเว้ย
เอายังมาเปิด
อันนี้เปิดนั่น
เอาตู้บีสามมาดิ
ที่ขากมือ
มันบ่มีตู้เลยล่ะ
ยังสาดหัวเขานี่
เปิดเพลงฟังมวนเนาะผัวนะผัวนะ
ฟ้อนกับฟ้อนนี่แหละ
พูดเมื่อเฮือน
พอใจเมื่อเสาที่แม่
บ้าเอาตัวนี้กดบ่ได้วะกดตรงนี้
บ่บ่บ่
บ่แม่นแนวบ่
มันก็เป็นเมียไปดีเนาะ
ที่ขาก
มึงผิดพลาดเลยนะ
เมีย
บ้านไม่
โอ้ยขางเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ย
ขายดีตัวนี้
โอ้ย
ได้แล้วเนาะ
เพชร
โอ้ยบาดแดงเนาะ
ผมลำ
ตาบ่อยทำไม
โอ้
ทำไมทำไมทำไมจะไม่เก็บ
มาแดกเลยเปี้ยตะวันในเรื่องออกมา
บาทที่เฮ็ดด้วยผู้ใหญ่ด้วยเจอโลไป
ใครนะ
โอ้ยบักสีตาใหญ่
เออสีตาใหญ่
เมื่อเมื่อว่าเมื่อไหร่มาทำ
ขา
บอกออกจากต้องทามากับมาควงโหลดไล่โหลด
เออบาดเดียว
บาดเดียว
ฝรั่งเฮมา
โทษบ้านเนาะ
บอกเขาบอกอีดินดูพี่ไอ้โยนนี่เฮมา
นักข่าวมวนแท้โอ้
แม่นี่เฮมันโอ้ยขากอะไรบอกอย่า
มาว่า
เฮเขาเนี่ย
เฮ้เขา
บ่ได้ว่าถามมันนี้
โลกมือเดียวเลยที่แทงเดี๋ยวจะเบิ่ง
มีแต่พวกจี้พวกเขาคอยเนี่ยเขาไม่เรียกเขามาถามนี่จี้จี้ไม่ใช่จี้